การขยายความยาวในฟอร์ม ในกรณีที่ว่าฟอร์มแสดงข้อมูลได้ไม่ครบ ตัวอย่างเช่น ในบิลขายนะครับ หมายเลขเบอร์โทรอาจจะยาวไม่ครบนะครับ อาจจะมีการขาดไปนะครับ เราสามารถที่จะมีการแก้ไขโดยการ ลูกค้าสามารถทำได้เองนะครับ คลิกแก้ไขนะครับ แล้วก็เลือกรูปแบบฟอร์มของเรานะครับ เมื่อกี้เราคลิกแบบที่ 1 เราก็เลือกแบบที่ 1 แต่ถ้าเราคลิกเลือกแบบที่ 2 เราก็ต้องคลิกแบบที่ 2 นะครับ อันนี้เราจะแก้แบบที่ 1 เสร็จแล้วก็คลิกแก้ไข นะครับ ตัวนี้เราต้องการที่จะขยับคำว่า telephone นะครับ เราก็คลิกก่อนนะครับ ให้มันขึ้นเครื่องหมายล้อมขึ้นมาเสร็จแล้วก็ กดเมาส์ค้างไว้นะครับ แล้วก็ลาก มาทางขวาในกรณีที่ต้องการให้มันยาวขึ้นนะครับ หรืออาจจะดันมาทางซ้ายในกรณีที่ต้องการให้มันสั้นลงมานะครับ อย่างนี้นะครับ หรือในกรณีที่เราอาจจะดึงไม่ได้นะครับ เราก็สามารถที่จะ เคาะที่คีย์บอร์ดได้นะครับ โดยการกดเครื่องหมาย Shift นะครับ แล้วก็กดลูกศรมาทางขวานะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะยาวขึ้นมานะครับ หรือถ้ากด Shift ค้างไว้เสร็จแล้วก็ เลื่อนลูกศรมาทางซ้ายมันก็จะมีการสั้นลงมานะครับทำได้ 2 อย่างนะครับ ใช้คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ หรือจะใช้เมาส์ก็ได้นะครับ ถ้าใช้คีย์บอร์ดให้กด Shift แล้วก็กดลูกศรซ้ายหรือขวาเพื่อขยายหรือหดมันลงมานะครับ แต่ถ้าเป็นการใช้เมาส์นะครับ ก็ให้เมาส์มาชี้ข้างหลังนะครับ เสร็จแล้วก็เห็นไหมครับว่าสัญลักษณ์มันจะเป็นการชี้ไปซ้ายขวานะครับ กดเมาส์ค้างไว้นะครับ มีการดึงออกมาหรือว่าการดันเข้าไปนะครับ